นาถพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงจะอยู่ที่ใคร
นี่แหละครับที่ว่าเมืองปทุมมีพระตำหนัก
ออกมาแล้
เสียเวลาพิธีกรพิธีการเสร็จสิ้นแต่มาดูเรือยาวใหญ่ยาวใหญ่ยาวใหญ่ชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระราชินีนาถเอาด้วยร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือดีสิงห์ปทุมเที่ยวเที่ยวแรกเที่ยวแรกเที่ยวแรกพาทางเสียทีพันแสงขยี้ไปก่อนเที่ยวนี้พันแสงไล่บทไล่บี้ผายบี้กันมาผายบี้กันมาผายบี้กันมาพันแสงผายแรงแสงหนีไว้สิงห์ปทุมตกที่นั่งลำบากพันแสงเสียท้ายแล้วเอิร์ธลูก
ว
เฮ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ในเมื่อพันแสงเสียท้ายเล็กน้อยถึงปลายกลางดูสิว่าสิงห์ปทุมจะช่วยเวลาดีนาทีทองได้ไม่ได้ในเมื่อดูตามสายตาแต่พันแสงตั้งลำตั้งลำได้แล้วตั้งลำได้แล้วดูสิว่าระยะสุดท้ายไปเป้พันแสงอะไรเกิดขึ้นกับพันแสงดูสิว่าใครที่ใครอยู่ใครหมดใครไป
พ่อ
เอาแล้วเว้ยแต่ว่าแกงก็แกงแล้วเว้ยเหมือนเอาเสียนสะดุ้งโหยงโหยงโหยงแต่ว่าเมื่อกลับเข้ามาตั้งลำได้ก็ยังเหนือกว่าสิงห์ปทุมพันแสงก็ยังเหนือกว่าพันแสงก็ยังเหนือกว่าแม้จะเสียท้ายก็ยังเหนือกว่าและแล้วพันแสงก็หิวหิวสิงห์ปทุมมาหิวสิงห์ปทุมมาหิวสิงห์ปทุมมาพร้อมใจกันวางพายเว้ย
โอ้ยตาเตี้ยตาเตี้ยแกเกือบตายตาเตี้ย
แม่ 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 เล่นเอาช็อกช็อกช็อกโลกไปชั่ววินาทีเดียวครับเข้าเส้นชัย
แม่
ก็แน่นอนครับกรรมการยกธงตัดสินให้พันแสงพันแสงเป็นเรือชนะและได้ครองถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวง เทียบทุนเร็วไวสิงห์ปฐมปทุมพันแสงใส จะแข่งเอ่ยออก
ออกมาแล้ว
เอาแล้วเว้ยโอ้นอโนโอ้นอโอ้นอเดี๋ยวล่อกันมาดัวเดียวแล้วเว้ยโอ้นอโอ้นอแต่ว่าพันแสงมันอยู่ในร่องน้ำแดงได้เปรียบกระแสสายน้ำได้เปรียบกระแสสายน้ำเจอกันสิงห์ปทุมมาแล้วเว้ยคู่ต่อกรสิงห์ปทุมเที่ยวแรกแพ้ไปแล้วหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้ถ้าพันแสงบอกเป็นมวยกูจะน็อกกูจะน็อกแล้วเว้ยอาจจะไม่มีถึงยกที่สามไม่มียกที่สามน็อกแค่ยกสองน็อกแค่ยกสองไม่รู้ว่าสจไม่ยอมสงวนทรัพย์จะทำได้ไหมรู้ว่าทนายโชคชัยบอกว่าคดีนี้ขอพลิกคดีขอเปิดคดีฉบับที่สองเปิดคดีได้หรือไม่ได้
เอาละครับพี่เวลพิจิตรเปิดท็อปลูกพอไล่ตามรวยเที่ยวนี้ดูสิว่าลองน้ำแดงพันแสงพันแสงสจอ่อนร้อยล้านเฮโลสารพาเหลื่อมล้ำน้ำหน้าดูสิว่าสิงห์ปทุมกำนากับตาภัยทนายโชคชัยทนายโชคชัยไว้ไงก่อนไปพายแล้วเอิร์ธธนากร
กอดแล้วกอดแล้วจะแสงได้หรือไม่ได้จะแสงได้หรือไม่ได้จะแสงได้หรือไม่ได้กอดแล้วแสงได้ไม่ได้กอดแล้วแสงได้ไม่ได้โดดดูสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมกอดแล้วสิงห์ปทุมกอดแล้วสิงห์ปทุมกอดแล้วพันแสงนี้พันแสงนี้สิงห์ปทุมไล่บี้ขึ้นมากอดแล้วกอดแล้วแสงได้แสงไม่ได้
และแล้วเที่ยวนี้ครับไม่มีอะไรครับก็ปล่อยให้
เฮ้ย
แม่เอ่อท่านผู้ชมที่เคารพครับว่ากรรมการตัดสินให้
ประกาศประกาศเลย
พันแสงเป็นเรือชนะ
เฮ้ย
พี่น้องท่านผู้ชม
เฮ้ย เฮ้ย